สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมา หาอยู่หากินครับมื้อนี้พาพี่น้องมาหา งมหอย หอยจูบหอยขมเฮานี่แหละครับพี่น้องเบิ่งหมายเฮา น้องนี่แหละครับ มากับทีมงานแม่บ้านสามคน นี่ครับ
สามคนเครื่อง
<laughs> บ้านนี้อุปกรณ์เฮา ขาดบ่ได้ ตะเกียงพัดลม เอาไปแล้ว
พี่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 
โอ้นี่ตะเกียงพัดลมครับพี่น้อง เอาไปตักหอย ตักหอยขึ้นมาเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ครับเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันว่าสิเฮ็ดแบบใด เขาเจ้ามางมเขาเจ้าว่าได้อยู่เดี๋ยวมาลองงมเบิ่งครับพี่น้องครับว่าสิมานบ่ไปเบิ่งกัน ครับพี่น้องนี่ครับเฮาตักขึ้นมา เดี๋ยวจังค่อยมาเลือกเอาของเทิงครับเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆ ครับอันหน่วยน้อยเฮาก็ปล่อยลงคือเก่า ตักขึ้นมาปูยุงเทิงก็เลือกเอาครับพี่น้องเอา หาไปเรื่อยๆครับนะครับเฮาก็เอาแต่หน่วยใหญ่ๆซั่นละ หน่วยน้อยเฮาก็ไปปล่อยครับ ครับพี่น้อง ตักขึ้นมาเฮาก็หวนเฮาก็ เทลงเลยครับ เดี๋ยวค่อยไปเลือกข้างบนครับ เฮาเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ ครับ ครับพี่น้องรอบสองครับ รอบสอง ปาด โคตรพ่อโคตรแม่หอยจูบ นะครับพี่น้องนี่แหละครับเฮาก็เรียกเอาแต่หน่วยใหญ่ หน่วยหน่อยเฮาก็ไปปล่อยลงน้ำคือเก่าครับพี่น้องครับ เอานี่เที่ยวหนึ่งได้ซ้ำนี่ละ เวลาได้หลายอยู่ มันสองโลอยู่บ่นี่ มันครับพี่น้องบาทนี้ หมวกกระเสีย
หมอกระเสีย
พระเจ้ามางมหอยสิ อย่าปากอย่าปากบาทนี้เฮามัน อย่าปากอย่าปากนี่หันบักลายหนึ่งบอกแห้งบ่ได้เขาเจ้าสิมางมน้ำเฮา ปุ่นน่ะนี่แต่หน่วยทอสร้างหอย พี่น้อง อย่าปากแห้งอย่าปากแห้งอย่าเว้าแห้ง เพิ่นมางมอยู่ทางนั้นเพิ่นลงทางนั้นล่ะเขาลงทางพี่
จับดูอ้ายเอามือจับดูเอามือจับหอยดู
เฮ้ย
เพิ่นสิได้รู้ว่ามันใหญ่
พุ่นล่ะ นี่ครับแง่แน่พี่น้องเอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่หอย
อืม
พุ่นล่ะ
อืม
แม่งมือกระบาดเอาเลียดออก เอาโอเคขอเก็บหอยก่อนครับพี่น้องครับอีกจักบาทสองบาทก็พอแล้วเบิ่งผลงานเฮา สองถังสีใหญ่ๆครับ พุ่นล่ะ เอา โอเคครับพี่น้องได้หอดแมงละง่ำพี่น้อง ปนอิ่มผลละตัวเดียวนี่เอาไปปนกินแรงพอดีครับพี่น้องครับไป
ไอ้หัวซะต่อ
ครับพี่น้องบาทสุดท้ายแล้ว นี่ครับ สุดท้าย ได้ ผลงานเท่าสองถังสี นี่ครับเต็มถัง โอ้บ่หน่อยครับอยู่นี่
อันนี้ทั้งสี อันนี้ทั้งสี
<laughs> แล้วครับทีมงานเก็บบักหอย เก็บคักเก็บเนี่ย
เก็บหอย
มัน มันเก็บหน่วยใหญ่ถิ่มกับบ่จัก
ถ้ามันบ่ได้ก็บ่เต็มติ
โอ้ได้หลายอยู่ครับนี่ครับ เอาผลงานเฮานี่แหละครับ ผลงานเก็บบักหอยมื้อนี้ครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับพอได้ออมครับพี่น้องครับ พอได้ออมอยู่
กินจนขี้ตาเปียกคนละจ้า
เอา บาดนี้ หาอยู่หากินแนวใดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดก็ติดตามด้วยครับช่องบ่าวอีสานบ้านเลิงครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานบ้านเลิงก็เดี๋ยวขอลาไปก่อน สวัสดีครับ